สามไทม์ไลน์ที่สำคัญภายใน สอง เดือนคือเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายนของ LUNA CLASSIC สิ่งที่คุณต้องจับตามองคืออะไรกันแน่ และการกำหนดไทม์ไลน์จะมีผลต่อราคาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องของ สาม ไทม์ไลน์ที่สำคัญภายใน สอง เดือนคือเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน ว่า LUNA CLASSIC จะเป็นยังไงต่อและไปยังไงต่อนะครับ ฉะนั้น สาม ไทม์ไลน์นี้จะมีผลต่อราคาของ LUNA CLASSIC ด้วยนะครับ และผลนั้นคืออะไร และทฤษฎีเป็นยังไงได้บ้าง มีทั้งหมด สอง ทฤษฎี เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันหลังคลิปนี้นะครับว่าการระเบิดราคาเนี่ยเป็นยังไงได้บ้าง อาจจะผิดพลาดนะ แต่กาวกันไว้ก่อน โอเค มาอย่างแรกนะครับ ไทม์ไลน์เนี่ยเขากำหนดใน สอง เดือนคือเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายน วันที่ สาม สิงหาถึงวันที่ สิบห้า สิงหานะครับ จะเป็นการโหวต Proposal สี่หนึ่งห้าเก้า นะครับ ที่จะผ่านนะครับ ซึ่งจะให้ ที เอฟ แอล เนี่ยมอบหมายให้กับ ที อาร์ นะครับ ในการ ในการมอบโค้ดให้นะครับ เนื่องจาก ที เอฟ แอล เขาไม่ได้ดูแลตัวของโปรเจกต์ของ LUNA CLASSIC แล้วนะครับ ตามที่ทาง ที เอฟ แอล เขากำหนดนะครับ แต่ว่าทาง ที อาร์ เนี่ยเขาก็มีการเขียนโค้ดเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะผ่านเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะมีการ การมอบโค้ดให้กับ กับชุมชนนะครับ เพื่อจะทำให้การดำเนินการเนี่ย ไอตัวโปรเจกต์ของ LUNA CLASSIC เนี่ย มันไปต่อ หนึ่งในนั้นคือการ stake นะครับ แล้วก็การมอบนะครับ ให้หน้าที่ให้สำหรับผู้ตรวจสอบผู้ดูแลนะครับ แล้วก็การเผา สามอย่าง เอาแหละ ใน ยี่สิบหก สิงหานะครับ โดยประมาณตอนนี้ก็จะมีการเปิดใช้ในการมอบอำนาจนะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบหก สิงหาถึงต้นเดือนกันยาโดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะให้พวกองค์กรของ ที อาร์ นะครับ ในการดำเนินโค้ดให้เสร็จนะครับ ฉะนั้น ที อาร์ จะได้โค้ดตรงนี้ แล้วก็จะมีการรายงานผลนะครับ ว่าการทดสอบเนี่ยของตัวโค้ดใหม่ เพราะว่าไอ้ช่วงการล่มสลายไปโค้ดเก่ามันพังไปแล้วนะครับ มันเสียหายไปแล้ว ตอนนั้นอ่ะเป็นหน้าที่ของ ที เอฟ แอล นะครับ แต่ในตอนช่วงประมาณเดือนหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ย นะครับ Do Kwon ก็ ก็ถูกติงจากชุมชนนะ บอกเฮ้ยทำไมคุณไม่ดูแลนะครับ แล้ว ทำไมคุณไม่ให้เงินองค์กรนู้นองค์กรนี้รวมถึงในนั้นคือ ที เอฟ แอล Do Kwon บอกเฮ้ย เหรียญนี้มันเหรียญชุมชนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ประสานงานให้ละกันนะครับ ว่า ว่าจะทำยังไง แต่ว่าให้คุณส่งเรื่องไปเองนะนะครับ เดี๋ยวจะประสานงานให้ เอาแหละนะครับ ก็ได้องค์กร ที อาร์ มานะครับ ก็จะมาเป็นผู้ดูแลในการเขียนโค้ดตรงนี้ ก็ ที อาร์ เนี่ยจะได้รับ เขาเรียกว่า เป็นผู้ตรวจสอบที่แท้จริงแล้วกันนะครับ ในตรงนี้ เพราะตอนนี้เขาทำไม่ได้ เนื่องจากว่ามันต้องรอการโหวตของชุมชน หลายคนก็ถามว่า เอ้ย โครงการต่างๆ ไอ้พวก สาม สี่ อะไรพวกนี้ การเผาทำไมไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้สำคัญ นะครับ ที่มันไม่ผ่านเนี่ย นะครับ คือว่ามันยังไม่ได้ทำ แต่มันผ่านแล้ว นะครับ แต่มันยังไม่ทำ เพราะว่ามันต้องรอ พอยต์ หลักตรงนี้นะครับ นั่นก็คือช่วง สาม ไทม์ไลน์นี้แหละนะครับ อีกอันนึงคือกลางเดือนกันยายนนะครับ ก็จะมีอยู่เรื่องของการมอบใช่ไหมนะครับ ให้กับ ที อาร์ นะ ในการดูแลเพื่อดำเนินการอัปเดต เนี่ยหนึ่งประเด็น สองคือเปิดภาษี burn นะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการ burn ทั้งหมด อันเนี้ยคือเขาต้องการที่จะให้นะครับ ไอ้ LUNA Classic มันมีการ burn และไอ้ proposal ก่อนหน้านั้นที่นำเสนอไปแต่ละโปรเจกต์แต่ละโครงการเนี่ยเกี่ยวกับการเผาเท่านี้เท่านี้ มันจะเริ่มตอนกลางเดือนกันยายน นะครับ ฉะนั้นกลางเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็น เป็นการเริ่มเผาละ รอบใหญ่ ที่เคยเสนอมานะครับ เมื่อก่อนเขาไม่เผาเนี่ย เป็นเพราะว่า ไอ้ หน้าที่เนี่ย นะครับ ผู้ดูแลเนี่ย ยังไม่ได้ส่งมอบให้อย่างเป็นฉันทามติ คือต้องมีการโหวตก่อน มันถึงจะทำให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ก็ ก็ต้องรอนะครับ จนถึงประมาณ ยี่สิบหก สิงหาเราจะได้ข้อมูล นะครับ ไม่รู้ว่าถึง สิบห้า สิงหาเนี่ย คะแนนโหวตเนี่ย จะไปถึง เท่าไหร่ นะครับ จะไปถึงเท่าไหร่ ขอให้ได้ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่าน รวมถึงการ staking ด้วยนะ นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงที่สามนะครับ เดือนกันยายน อ่ะ ข้อมูลเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เราบอกเอาไว้นะครับว่า คริปโตเคอเรนซี เนี่ยเป็นอะไรที่ คุณคาดเดาไม่ได้หรอกนะครับ ดังนั้น เราก็มากล่าวกันนะครับว่าราคาจะระเบิดเมื่อไหร่ นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย LUNA Classic เนี่ยจะระเบิดหนึ่งรอบ นะครับ คือมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เนี่ย เอาจัดไทม์ไลน์ง่ายๆ คือ ยี่สิบหก สองสัปดาห์นะ ถึงวันที่สาม นะครับ ยี่สิบหก ถึง ถึงช่วงการเผาเนี่ยนะครับ วันที่สามกันยาหรือกลางเดือนกันยายนเนี่ย นะครับ อาจจะเป็นช่วงการระเบิดราคาของ LUNA Classic ก็ได้ ใครจะไปรู้ นะครับ ใช่ไหม เราไม่รู้นะครับ แต่อาจจะระเบิด เพราะว่า มันมี การกล่าวเรื่องของ Purposal คนจะเริ่มเข้ามาเก็งกำไรมากขึ้นนะครับ ว่า เฮ้ย มันจะมีการเผาแล้วนะ รีบ ทำราคาก่อน จะให้ราคามันนิ่ง นะครับ อันนี้ทฤษฎีที่หนึ่งนะครับ พอตอนกลางเดือนกันยายน พอจะเผาแล้วราคาค่อยนิ่ง สักพักหนึ่ง กับอีกทฤษฎีหนึ่ง คือ อ่าอาจจะไม่ใช่การระเบิดราคาครั้งใหญ่ อาจจะเป็น อ่า short bomb นะครับ หรือ ราคาพุ่งเล็กๆนะครับ ในรอบเล็กๆ จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ สาม ตัว ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ผมกาวไว้ประมาณนี้ ถ้าทำได้นะ ส่วนตัวบอกว่าทำได้ไหมนะครับ ก็ทำได้ นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่า ราคาเนี่ยมันนิ่งมานาน มันต้อง พยายามที่จะกาวให้มันมีแรงซื้อ นะครับ ทฤษฎีที่สอง นะครับ และทฤษฎีที่สามคือกลางเดือนกันยายน พอมันมีการเริ่มเผาแล้ว นะครับ มันอาจจะ แฟบไปพักหนึ่ง อันนี้ทฤษฎีที่สามนะนะครับ คือมันต้องรอสักสอง สอง สองเรื่องด้วยกัน นะครับ เรื่องของเม็ดเงิน จาก The Merge นะครับ The Merge เนี่ยจะทำให้ราคาของเหรียญ Ethereum มันเคลื่อนไหว นะครับ แล้วก็เหรียญ L L Coin ต่างๆ ก็จะได้เม็ดเงินที่เข้ามาด้วย อันเนี้ย เป็นอย่างหนึ่งนะครับ อันเนี้ยอันทฤษฎีที่สามผมเชื่อว่าน่าจะช่วงเดือนตุลา น่าจะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเหรียญส่วนใหญ่ก็จะวิ่งจะประมาณเดือนนั้นแหละ นะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งทฤษฎีที่สี่คือ พอมีการมอบฉันทามติเนาะแล้วก็มีการเบิร์น กลางเดือนกันยาเลยช่วงท้ายเดือนกันยาเลยมีการระเบิดราคาอีกรอบหนึ่ง อันนี้พูดถึง LUNA Classic อย่างเดียวนะ นะครับ แต่ถ้าเกิดโยงไปถึง USTC อ่ะ ถ้ามันมีการ peg หรือ repeg อ่ะ กับ LUNA Classic จริงๆ จะอยู่ช่วงไหน ใครที่เก็งกำไรใน USTC ไว้เนี่ย ผมคิดว่า น่าจะประมาณปลายเดือนนี้นะครับ หรือประมาณต้นเดือนหน้า นะครับ เพราะว่าเผาเนี่ย มันต้องคำนวณว่าเผาเท่าไหร่ แล้วมันก็จะเกิดการ repeg เกิดขึ้น คือดันราคา USTC ให้ ให้มันไปก่อน นะครับ แล้วค่อยเป็น LUNA Classic หรือ LUNA สองจุดศูนย์ ตามมา เพราะว่า Luna ไอ้ USTC เนี่ยมันง่ายนะครับ อุปทานมันมีเท่าไหร่เอง นะ แล้วก็ ส่วนใหญ่อุปทานมันอยู่กับ Do Kwon ด้วยนะครับ ก็เป็นการกำหนดราคาง่ายๆเนาะ อ่ะ ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ ก็ลอง พิจารณาเอานะครับ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ นะครับ ว่า อยากให้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมเชื่อว่าไม่เร็วนะครับ ไม่เร็วอยู่แล้ว เพราะว่าเม็ดเงินมันไม่มากพอ เห็นไหม ในช่วงนี้นะครับ เหรียญ Altcoin เนี่ยแผ่วหมดเลยนะ นะครับ เหรียญที่ไปโตก็ Bitcoin กับ Ethereum เอง สิ่งนี้ทำให้เกิด เขาเรียกว่า ราคานะครับ มันมันผันผวนนะครับ ไปอยู่ที่เหรียญใหญ่ เหรียญเล็กโตยากเพราะเม็ดเงินมันมาไม่ถึง ครับ ก็ต้องใช้เวลาให้เหรียญใหญ่นิ่งสักพักหนึ่ง ไปถึงสูงสุดเรานิ่ง เราค่อยไปผัดเอาเล่นเหรียญเล็กเอา อ่ะ ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ แล้วเราก็มีกลุ่ม LUNA นะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ Go to the Moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ User ด้วยกันประมาณ ห้า โทเค็นเท่ากับว่า อ่า User ละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น สอง คือต้องทำ เค วาย ซี Level หนึ่ง สาม ต้องเทรด หนึ่ง ครั้งใน เอ็กซ์ ที Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ สี่ นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะ ได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ เอ็กซ์ ที เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ เอ็กซ์ ที ดอท คอม เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ที AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน